โรงเรือนหนึ่งอยู่ประมาณ อันนี้อยู่ประมาณ 3,000 ครับ
ประมาณ3,000
ครับแผงประมาณว่าแผงละ1,000ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ จนผู้เฮ็ดนี่อยู่ประมาณ5-6 บาท5 บาท รวมถุงรวมข้อขวดมันต้องมีข้อขวดนำมันมีถุงพลาสติกนำต้นความร้อน
ครับ
สำหรับเฮ็ดเห็ดโดยเฉพาะ ตอนนี้ไม่ประมาณ 7-8,000 กว่านี้มันอยู่ประมาณ50-60 โลต่อมื้อ รายได้เดี๋ยวนี้เห็ดนางฟ้า
แม่น
อยู่ประมาณ80 ถึง 100 โลถึง 100 บาท <laughs> ต่อโล
ต่อโล อือหือ อ้ายแนะนำตัวหน่อยครับอ้ายชื่อหยังครับผม
ครับผมซื้ออาทิตย์ศรีโคกล่าม
ไปจั่งใดมาจั่งใดอ้ายคือได้มาปลูกเห็ดนี่
เมื่อกี้ขายเป็ดพะโล้อยู่กรุงเทพครับช่วงโควิดก็เลย มาเฮ็ดอาชีพเก่าที่เคยเฮ็ด
อันใดมันดีกว่ากันอ้ายกับ
ก็
ขายของน่ะ
ดีคนละแบบครับเพราะว่า อันกรุงเทพก็ รายได้อาจจะดีกว่าแต่บ้านเฮาก็ได้อยู่นำลูกได้อยู่นำครอบครัว
ครับ โรงเรือนหนึ่งนี่จักก้อนครับ
โรงเรือนหนึ่งอยู่ประมาณ อันนี้อยู่ประมาณ 3,000 ครับ
ประมาณ3,000
ครับแผงประมาณว่าแผงละ1,000
หมู่นี่เราเฮ็ดเองหมดบ่
เฮ็ดเองหมดทุกอย่างครับซื้อแต่อุปกรณ์มา
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยว่าเฮาสั่งทางพวก Lazada ได้พวก Shopee ได้
แล้วแต่ละอันนี่อ้ายต้นทุนมันหลายปานใดครับ
ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ จนผู้เฮ็ดนี่อยู่ประมาณ5-6 บาท5 บาท รวมถุงรวมข้อขวดมันต้องมีข้อขวดนำมันมีถุงพลาสติกนำต้นความร้อน
ครับ
สำหรับเฮ็ดเห็ดโดยเฉพาะ ครับ
บ่เกิน6 บาท
ประมาณนั้นครับบ่เกินนั้น
โอ้แล้ว
ต้นทุน
เรามาเฮ็ดจั่งซี้นี่เราเอาไว้โดนปานใดเห็ดออกครับ
อันสัญญางเชื่อดีๆอยู่ประมาณ28 มื้อ ถึง30 มื้อก็เริ่มเปิดได้แล้ว
แล้วแต่ละก้อนนี่มันเก็บได้จักเที่ยอ้าย
แต่ละก้อนนี่เฉลี่ย มันสิผลัดเปลี่ยนกันเฉลี่ยอยู่ประมาณ3 โลกว่าหรือว่าถึง4 โล
มันสิออกทุกมื้อบ่
ทุกมื้อครับทุกมื้อแต่ว่าสลับกันไหม
แล้วเราเอามันลงไว้เราได้รดน้ำรดหยังอีกบ่
ถ้าเปิดแล้วต้องรดน้ำครับถ้าหน้าร้อนจังซี่ถ้าหน้าสิออกเข้าหน้าหนาวจังซี่ต้องรดเช้าเที่ยงแลง เช้าเที่ยงแลง3
อืม
เวลา
แล้วแต่ละเช้าแต่ละมื้อนี่อ้ายได้มื้อละจักโลครับมื้อ
ครับตอนเปิดใหม่ๆอยู่ 7-8,000 กว่านี้มันอยู่ประมาณ50-60 โล
ต่อมื้อ
ต่อมื้อ
โอ้
อยู่ประมาณนั้นครับ
บัดทีนี้สิถามถึงรายได้เด้อบัดนี้
รายได้เดี๋ยวนี้เห็ดนางฟ้า
แม่น
อยู่ประมาณ80 ถึง 100 โลถึง 100 บาท <laughs> ต่อโล
ต่อโล อือหือ
มื้อหนึ่งอยู่ประมาณ50-60 โลแต่ช่วงนี้บ่ได้เพราะว่าผมเปลี่ยนถ่ายออกไปนำหมู่เหมือนอายุก็เปลี่ยนออกไปนำ
อืม ครับ ช่วงมันออกคักๆก็50-60 โล
ออกคักๆอยู่ประมาณ50-60 โลแต่อยู่เดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ20 โล เดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ 60
ตีขั้นต่ำก็โลละ
โลละ100โลละ80ครับ
โอ้ไปคูณ
เขาเจ้ามารับก็อยู่ประมาณ80
โอ้ถือว่ารายได้หลายรายได้ดี
ก็ดีอยู่แต่ว่าอาจจะเหนื่อยจักหน่อย
แล้วมันมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องหยังบ่อ้าย
<laughs> ก็มีกันครับมีกัน มีปัญหาพวกนี้นางฟ้าอยู่ประมาณพวกสิเป็นล่าบางก้อนที่มี บางก้อนมันสิมีล่าดำ ล่าดำผมก็เปลี่ยนถ่ายออกไปแน่แล้ว
อืม ครับ
ก็บ่ได้ว่าเป๊ะ100%แต่ว่าก็ต้องมีเสียแน่ เสียแน่อยู่ประมาณ
อืม
4-5%
ครับเอาอ้ายบัดนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่มาให้ความรู้
ครับ ครับ
ถ้ามีพี่น้องสนใจก็เข้ามาได้ตลอดว่าอ้าย
ครับครับก็มาศึกษาได้ครับบ่หวงครับบ่หวง
ครับ